สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาทำตะไบครับ เหล็กตะไบที่ลับคมเลื่อยครับนี่ครับ ที่ ที่ผมใส่อยู่ประจำครับ แต่ว่า มันเป็นตะไบหน่อยครับ คือเลื่อยผมนี่มันเลื่อยฟันมันหน่อยครับ เลื่อยลั่นดา แต่ว่าฟันหน่อยครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
นี่คือเลื่อยนี่ก็ขั้นหน่อย ฟันหน่อยให้กันครับนี่ ฟันใหญ่ก็ทำได้ครับ ฟันหน่อยก็ทำได้ ฟันของผมมันแบบหน่อยครับ นี่ครับ แต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีการทำ แบบ บ่ได้ซื้อครับ ซื้อก็ซื้อน้อยที่สุด คือผมจะใส่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่ง อุปกรณ์จะมาทำตะไบเหล็กตะไบ ลับคมเลื่อยในมื้อนี้ครับ ครับคือไม้ไผ่ครับ สิ่งต่อมา คือกระดาษทรายครับ สิ่งต่อมาคือกาวครับ แค่สามอย่าง ก็ทำเหล็กตะไบได้แล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทำนำกันครับ นี่ครับ เอาไม้ไผ่มาแค่ กีบเดียวเท่านั้นครับนี่ตัดใส่ได้แล้วครับ ทำเป็น เหล็กตะไบ แต่ว่าบ่แม่นเหล็กครับ เป็นไม้ตะไบ ลงทุนบ่ จักบาทหรอกครับ นี่ก็ซื้อบ่เกินสิบบาทครับ ใช้ได้เป็นปีครับ ครับแค่ได้ไม้นี่ก็พอแล้วครับ ดีกว่าซื้อครับ ประหยัดครับประหยัด เฮ็ดยาวกว่าของเขาก็ได้ครับ ถ้า ทำเป็นเหล็กไงยิ่งดียิ่งง่ายครับ หน่อยยากนิดจักหน่อยเพราะมันหน่อย เอาเราใหม่มันเป็นสามเหลี่ยมครับ มันเป็นสามเหลี่ยมคือตะไบ แต่ว่าอันนี้มันยาวแห้งยาวแห้งดีครับเพราะว่ามันจะ ง่ายในการ ลับคม เอาเราเห็นเป็นสามเหลี่ยมครับ ได้นะครับ ซ้ำนี้ก็ได้แล้วครับ ต้องจักหน่อย ได้ด้ามจับอยู่กับนี่ครับ ติดซะดีครับ นี่ครับเอากาว หยอดซะนี่ จะได้ตะไบ แบบประหยัดครับ อันนี้ครับบัดนี้ มันนี่ก็ติดอีกครับ มันอีกครับนี่ก็แล้วแล้วครับ เป็นเหล็กตะไบแล้วครับนี่ แสนจะประหยัดครับง่ายก็ง่าย กาวก็เบิดหน่อยๆครับ น้อยเดียว กระดาษทรายก็เบิดหน่อยๆครับ ลงทุนบ่ถึงสองบาทครับใส่ได้คือกันครับ นี่ครับพอกาวมันแห้งสนิทแล้วเรา ตัดออกครับ เราจะได้ตะไบแบบ ทำเองครับ ใส่ได้คือกันครับ ประหยัดกับประหยัด แผ่นนี้ที่ได้อยู่สิบกว่าอันครับ ลงทุนบ่ถึงบาทหนึ่งครับ สำหรับการทำตะไบไว้ใส่เองครับ ลับคมได้คือกัน แห้งดีครับเพราะมันยาวมันดีกว่าเขาซื้อมาครับ พอมันลุยเข้าไปเฮ็ดไหม ทำใหม่ไปเรื่อยๆโมยากสำหรับการทำตะไบ โดยมือโดยตัวเอง ใส่ได้คือกันครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ อยากลองทำก็ ทำได้เลยครับทำตามนี้แหละครับแบบของผมเนี่ยครับ ดีกว่าเขาจะไปซื้อ มาเป็น หลายบาทครับนี่เป็นร้อยเลยครับหน่อยๆนี่ อันนี้เขาลงทุนแค่บ่ถึงบาท หนึ่งครับก็ใส่ได้แล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วมีความสนใจว่ามันดีก็ให้พี่น้อง แชร์บอกพี่บอกน้องแน่ครับ แล้วก็พี่น้อง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง จะเฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ